สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่อยู่ที่ไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศนะคะสำหรับวันนี้จ๋าก็มีแนวทางเอามาฝาก เอฟ ซี ค่อนข้างนะคะ ที่จะเยอะถ้าหลายท่านนะคะ จะตามชุดไหนหรือว่าตามเจ้าไหนก็แจ้งเอาไว้เนาะส่วนส่วนของป้านีตอนนี้จ๋ายังไม่เห็นแนวทางนะคะ ก็ถ้าเจอเดี๋ยวลงให้เลย วันนี้นะคะส่วนมากจะเป็นของเลขข้างในเลขสายด่วน แล้วก็ของแอดธนพงษ์พันธ์นะคะ ซึ่งแอดธนพงษ์พันธ์นี่ก็ตามไว้เป็นดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะสำหรับแนวทางแรกเนาะงวดวันที่หนึ่งนะคะ เดือนสิงหาของแอดธนพงษ์พันธ์นะคะ งวดนี้นะบนจะให้มาศูนย์เก้าหนึ่ง สองตัว เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งเก้าศูนย์นะคะ ถ้าเป็นเลขวิ่งนะ เลขวิ่งจะวิ่งเก้าส่วนล่าง ล่างก็จะให้มามีศูนย์สี่ สี่ศูนย์เป็นคู่โต๊ดส่วนเลขวิ่งนะคะจะวิ่งสี่ซึ่งถ้าชุดบนเนี้ยนะคะโดยโดย รวมแล้วอ่ะจะให้เป็นเลขเดียวกันส่วนชุดสองตัวเนี้ยจะตัดมาจากชุดสามตัวเลขวิ่งก็เน้นที่เก้าไปเลยนะคะส่วนล่างก็ นี่ วิ่งสี่ก็งวดที่แล้วนะคะ ออกนะออกศูนย์ใช่ไหมคะงวดก่อนออกหนึ่งนะคะแล้วงวดเมื่อกี้นะคะก็ มันเขาเรียกว่าอะไรนะ แนวทางนะคะแนวทางอ่ะมันก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะก็อย่างห้าสามใช่ไหมคะอย่างห้าสามเนี้ย ก็น่าลุ้นนะคะอย่างงวดที่แล้วอ่ะแต่ว่าจะไปเน้นสองห้านะงวดที่แล้วก็จะมีศูนย์ใช่ไหมคะแต่ว่าเน้นห้าบนล่างงวดก่อนโน้นจะเป็นหนึ่งบนล่างอะไรอย่างนี้นะคะก็ก็อย่างถ้าเราจับได้ตัวเดียวใช่ไหม เลขตัวเดียวอ่ะถ้าได้เป็นเลขวิ่งเลยอ่ะก็จะดีนะคะส่วนของโคนเซนสอเก้านะอันนี้จะเป็นชุดเพิ่มนะคะจะเป็นกันเลขอั้นถ้ามันมีเลขอั้นอ่ะให้ดูตัวนี้นะคะ มาดูนะคะบนนะจะมีหกเก้าสอง สองเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้าแล้วก็สามหกแปดอันนี้นะคะชุดสามตัวสี่หางสองตัวก็จะมีเก้าสอง หกสองแล้วก็เจ็ดเก้าเนาะอันนี้ของคนเซนสองเก้า อ่าก็จะเป็นชุดกันเล็กอั้นเฉยๆนะคะก็อย่างถ้างวดเนี้ยนะเก้าสองสาม เก้าสามห้าอะไรเงี้ยอั้นก็ มาดูนะคะดูพวก เลขกันอะเอาไปเปรียบเทียบถ้าเลขอันไหนใกล้เคียงอะไรเงี้ยก็เราก็เอามาเสี่ยงกันดู ต่อมานะคะของรัฐบาลสายด่วน เดี๋ยวเรามาดูนะคะเลขสายด่วนงวดนี้สายด่วนนะคะของรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งเดือนแปดนะให้มา แปดศูนย์เจ็ด สามตัวนะคะสามตัวหางเดียวแปดศูนย์เจ็ดส่วนสองตัวจะเป็นแปดเจ็ดแต่ถ้าพูดถึงเลยก็ให้ เอฟ ซี นะตัดให้หมดเลยนะคะแปดเจ็ดก็แปดศูนย์ด้วยเจ็ดศูนย์ด้วยนะคะอันเนี้ยจะดีกว่าถ้าเราตัดทุกตัวเนี้ยมันเปอร์เซ็นต์ที่จะหลุดค่อนข้างที่จะน้อยนะคะอย่างถ้าเขาเน้นแปดเจ็ดมาแต่ว่าเกิดออกแปดศูนย์น่ะอะไรเงี้ยเราจะเสียดายนะคะเอามาต่อกันนะ สำหรับเลขล็อกวงในวันนี้นะคะล็อกวงในให้มา สองแปดสาม สองตัวนะคะตัดนะก็จะมีสองแปด แปดสามแล้วก็สองสามซึ่ง สองแปดสามเนี่ยมันไปตรงกับเลขอ ของพี่สาวนะคะของของพี่สาวให้มานะคะ แปดสามสองอันนี้จะเป็นเลขพี่สาวใช่ไหม วันนี้นะคะพี่สาวอ่ะคือว่าตั้งใจจะเอามาให้แบบปลดหนี้เลยนะคะก็ลองเอาไปลุ้นดูนะถ้าเลขไม่อั้นก็ให้จัดดูนะคะอันนี้จะเป็นเลขชุดล็อกวงใน งวดวันที่หนึ่งเดือนแปดนะคะ ต่อมาก็จะเป็น หวยนะคะข้างในฝากมา ก็ถ้าฝากมาก็ต้องลงเนาะถ้าฝากมาไม่ลงก็ยังไงอยู่งวดนี้นะคะข้างในฝากมาจัดให้จะมีเก้าเจ็ดสี่กับหกเจ็ดสี่ที่แรกนะคะจะให้แค่ก็ให้แค่เก้าเจ็ดสี่แต่ว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันให้กันไว้นะคะก็จะเป็นหกเจ็ดสี่ด้วยสองตัวจะมีเก้าสี่ เจ็ดสี่ หกเจ็ดแล้วก็หกเก้า สองตัวสี่หางนะคะ อ่าสองตัวสี่หางสามตัวสองหางแต่ตัวเน้นนะคะจะเน้นตัวนี้นะ เก้าเจ็ดสี่นะคะ ถ้าเก้ามานะคะเก้าถ้าเก้ามาก็เอาไว้ไปลุ้นก่อน อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆนะคะแคปไว้ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่คลิปที่ผ่านมาเมื่อกี้คือยกไวลงไวพูดไวมากนะ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาต้องขออภัยด้วยนะคะ อาตมานะคะจัดด่วนๆเลยเลขหลุดวงในนะคะเลขหลุดงวดนี้นะคะวันที่หนึ่งสิงหาชุดสามตัวหกสี่เจ็ด อ่าสองตัวก็จะมีหกสี่ สี่เจ็ด แล้วก็หกเจ็ดแต่หกเจ็ดเนี่ยจะเป็นตัวเน้นก็คือว่าวงเล็บแล้วก็ขีดเส้นไว้ให้เลยนะคะ อ่าเพื่อนๆดูแต่อีกในนึงนะก็ให้ระวังไว้ว่าจะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะ อันนี้กันไว้ก่อนเลยนะคะ คือข้างในฝากมากับเลขหลุดวงในเนี่ยจะเป็นเลขตัวเดียวกันเลยอืมอ่าเพื่อนๆดูนะคะ อันเนี้ยเนาะ จะเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะ อันนี้ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ก็ยังไงเนาะเพื่อนๆนะคะ ในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ให้จ๋าด้วยเนาะเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลนะคะ อ่ะเดี๋ยวนะคะจ๋าจะไล่ลงขึ้นขึ้นไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ ร้อนมากเลย เดี๋ยวจ๋าจะอ่ะขึ้นไว้ให้ให้ เอฟ ซี ได้แคปให้ทันนะคะ อันนี้จะเป็นเลขหลุดวงใน อันนี้นะคะสายด่วน เพื่อนๆแคปไว้นะคะ อันนี้จะเป็นเลขล็อกวงใน โอเคนะคะ อันนี้ฝากมาก็ต้องลงนะคะ ข้างในฝากมา อ่าแล้วก็จะมีชุดกันนะคะ เลขอั้นกันเลขอั้นกันเพิ่มอ่ะโอเค แล้วก็จะมีของแอทธนพงษ์พันธ์เนาะ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้เองนะคะ แนวทางนะจ๋ายังไม่จับนะคะคือจ๋ายังไม่สรุปจับแนวทางชุดสามตัวแต่ว่าชุดสองตัวก็ ถ้าถ้าเพื่อนๆนะถ้า เอฟ ซี ชอบเนาะก็ลองลุ้นดูไปหาลอตดูนะสองสาม สองสี่แล้วก็สองเจ็ดนะคะ อืมเพราะว่าเลขมันก็น่าลุ้นค่อนข้างที่จะน่าลุ้นด้วย สุดท้ายนี้นะคะจ๋าก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะและที่สำคัญนะคะเรื่องมะขามนะคะมะขามแช่อิ่มนะเดือนตุลานี้เนาะเจอกันอาจจะได้จับจองกันแบบไวขึ้นแล้วก็ จะถ้าถ้ามีมะขามที่แบบว่า ทำได้นะคะเดี๋ยวจ๋าจะต้องต้องไปหาดูมะขามก่อนถ้ามีมะขามที่แบบว่า มันแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยทำได้ก็จะน่าจะได้ทำไวนะคะแต่ถ้ามะขามยังไม่แก่ก็คงจะใช้เวลานิดนึงนะคะต้องรอแต่ว่าเดือนตุลานี้นะเจอกัน <laughs> เมื่อคืนนี้ ฝัน <laughs> ฝันว่ามีมะขามสุกโหดีใจมากเลยนะคะมะขามที่ไหนสุกไวมากนะคะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงๆในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ